ไอ้สัตว์เล่นกูอีกแล้วเย้ปลายังไม่ได้เหวี่ยงสักไม้เล่นกูแล้วไอ้สัตว์
ถ้าหลุดมันจะตามไปน้ำลึก
ยืนได้แล้วตรงเนี้ยแต่ไม่รู้เท่าไหร่ เดี๋ยวมันก็ขึ้นตรงเนี้ยถ้าเราหลุดมันก็ขึ้นตรงนี้ มันตื้นๆลึก
เอาแล้ว
ไม่ฟุกว่ะ
วันนี้ไม่ฟุกไอ้โจ้
โอ้ไม่เอากระดี่เลยอ่ะ พี่โกงอ่ะ
วันนี้
นี่ไม่ใช่ปลาลังนะปลาลังขึ้นตรงนี้
จบแล้ว กูบอกเลยขอบุหรี่ตัวดิ
นี่ปลาจอน อันนี้มีปลาจอน
ถ้ารู้ว่าเป็นอย่างนี้จะหาเหยื่อใส่เลย
เฮ้ยจู้ไม่เล็กนะ
ไอ้นี่ตกปีปลาอะไรกัน
โอ้โห กูก็พยายามอยู่
ไม่หลุด
นี่
โอ้ โอ้เอา gripper นี้มาด้วยนะ หลุดนะเว้ยอย่างเงี้ย ระวังมันดิ้น เบ็ดหลุด